มีปัญหา แต่ก็เริ่มมีอะไรฮะ เนี่ย พวกร้านของฝากก็เริ่มไป เอาออกมาใหม่ นะมาประยุกต์ใหม่อะไรใหม่ ใส่แพคเกจจิ้งใหม่ นะฮะอาจจะไม่ค่อยถูกปากคนไทย แต่อาจจะไปถูกปากคนมาเลเซียสิงคโปร์ก็ได้นะ เราก็ไม่รู้ นะแต่ก็เริ่มมีออกมานะครับ แพคเกจจิ้งถ้าคุณไปดูของพรทิพย์เนี่ยโหใส่เป็นอะไรกล่องบ้านโบราณใช่ไหม เคยเห็นหรือเปล่าครับ เขาจะ ทำกล่องกระดาษเนี่ยเหมือนกับพวกต่อ เห็นเคยเห็นไหมที่เขาต่อเป็นปราสาทอะไรเงี้ย เอากระดาษมามันคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะคือกล่องและเพ้นลวดลายให้เหมือนกับตึก บ้านโบราณ นะฮะแล้วก็ขนม
อ่า
เนี่ยก็เป็นขนม
มันยากตรงที่จะโกงเรา
packing ทั่วไปฮะใสๆแล้วใส่ในกล่อง แต่บางทีเด็กอะฮะเด็ก
ยังมันไม่ยากเท่าไหร่
กลุ่มเด็กหรือว่า
เอาทำแบบ
บางครั้งเราไม่ได้บริโภคเองอะนะ
จะจ้างยังไง จ้างใบหนึ่ง 2 บาท
ที่เราอาจจะดูด้วยรูปแบบสไตล์ไม่เคยเห็นของแปลกอะไรเงี้ยนะ
ตอนนี้กำลังทำเป็น ต่อแต่งปีนะ
เออ
ก็ซื้อเป็นของฝาก
1,000 1,000สองใบ 1 บาท
นั่น ต้องเรียกว่าธุรกิจตรงนี้เปลี่ยนไปเยอะ
อืม
สองใบ1 บาทพี่ก็ทำมาจากพี่
นะฮะ ของฝากแล้วของกินเล่น
สองใบ 1 บาท
แล้วเราจะรู้ไงเขาไม่โกงเรา
ตรงนี้ นะ
นะ
ไม่ใช่มันไปกรอกเอง
เพราะว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ
กล่องเราก็ต้องดู
ความเป็นไปของสังคมแหละที่เป็นตัวที่ทำให้
ให้เราจะไปดูด้วยอะไร
มันต้องเปลี่ยน
อื ม
เมื่อก่อนนี้เราเคยกินโอเลี้ยงคน
ใช่
อะไรใช่ไหม ไม่เคยต้องมา
ทำแบบสอบถาม
เคยเห็น
คิดอะไรมาก
แล้วเสร็จเราไปจ้าง
แต่พอมันมีกาแฟสดขึ้นมามันก็มีคนประยุกต์
แต่ไม่เคยมีไม่มีเวลา
มันก็มีคนตั้งชื่อเป็นกาแฟโบราณ
อันนี้เขา อันนี้สาวมันเป็นวิทยานิพนธ์
ทั้งที่มันโบราณตรงไหนมันอยู่กับเรามาตั้งตอนเราเกิดแล้วแสดงว่าเราก็เป็นพวกไหนครับ
วิทยานิพนธ์ สาระ อ้าวทำไมมีสาระด้วย
โบราณด้วยหรือเปล่า
โอ้โอ้มันต้องถึงขนาดนี้
ไอ้มันไม่ใช่ใช่ไหม มันก็เป็นแบรนด์ของ
เราน้องๆไอ้นี่
อยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละ ใช่ไหมฮะแต่พอมันไปตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า เดี๋ยวนี้นวัตกรรมของกาแฟสดมีอะไรบ้างนวัตกรรมของกาแฟสด แก้ว แบบเมื่อก่อนเป็นถุงธรรมดาเลยนะ หิ้วมัดกันโอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นแก้วนะมีที่ฝาปิดด้วย ใช่ไหม
ที่บอกหมายถึงว่าคนแพ้
เออ ใช่
อื
ครับ คือ เนื่องจากว่าแน่นอนนะผลิตมาแล้วสำหรับกลุ่มกาแฟสดแต่ว่ามันก็มีขายอ่ะเพราะนั้นเนี่ย
ม
มันก็เลยเกิดการเนี่ยเอามาใช้ อันนี้พอดีรูปขนมเข้ามาเกี่ยวข้องพอดี มีขนมมองไม่ค่อยเห็นนะ
เรื่องตรงนี้
รูปขนม
เก่งนะ
นะบรรจุภัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวนี้
ได้น้องพี่
มันมีแพร่หลายก็คือเทคโนโลยีในเรื่องบรรจุภัณฑ์เนี่ย
ปีห้าหนึ่ง
มากระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น
ปี 51 สูงอย่าง
เขาเรียกว่าเป็นโอกาส ที่ให้ขนมท้องถิ่นนี่เมื่อก่อนเนี่ย หาบรรจุภัณฑ์เนี่ยยากนะ ยิ่งโดยเฉพาะต่างจังหวัดหาบรรจุภัณฑ์ ใหม่ๆแปลกๆนี่ยากแต่ปัจจุบันมันง่ายมาก
ช่วงแรกมีทฤษฎี
ผมก็ถามชิมิกว่าเนี่ย เอ๊ะทำโลโก้ยังไงทำบรรจุภัณฑ์ไง แกบอกนี่มีเซลล์เข้ามาหา
พี่ทำดูได้